โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันผมขออธิบายวิธีเล่นเกมนี้ก่อนนะครับสำหรับเกมเกมนี้มีชื่อว่า Survival the Night ซึ่งเป็นเกมรีเมคจากปี 2016 เป็นเกมชื่อว่า Before the Dawn วิธีเล่นเกมนี้ก็ง่ายมากเลยครับแค่คุณอยู่ถึง 6 โมงคุณก็ชนะเกมนี้ก็จะมีฝั่ง Survival แล้วฝั่งฆาตกร โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเรื่อง Survival ในเกมนี้ก่อนนะว่าทำอะไรได้มั่ง สำหรับ Survival ในเกมนี้ก็จะสามารถเอาเกียร์ไปได้นะก็คือเป็นอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือเราในการเล่นนะอย่างเช่นแคมเมล่ากล้องถ่ายรูปสามารถทำให้ฆาตกร stun ได้และมองไม่เห็นชั่วคราวสิ่งที่ Survival จะทำได้ก็มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะก็คือ 1. เปิดไฟ 2 ก็คือใช้เสียงพูดได้ ถ้าถามว่าเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ล่อฆาตกรให้มาหาเรากับเอาไว้กวนตีนฆาตกรส่วนอย่างที่ 3 คือสำคัญเลยก็คือเกียร์ที่เราเอามาถ้าเราเอาอะไรมาก็อย่างนั้นแหละอย่างเช่นนี่ที่ผมเอามาคือกล้องถ่ายรูปแต่เป็นกล้องถ่ายรูปที่เป็นสกรีนเปลี่ยนจากกล้องเป็นลูกซองเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โอเคผมรอดแล้ว ถ้าเราชนะในเกมนี้แล้วเราก็จะได้เงินมานะเป็น point ในเกมนะสำหรับใครที่สงสัยนะ point เอาไว้ทำอะไรก็อย่างเช่นเอาไว้เปิดกล่องซื้อ perk ซื้อเกียร์อะไรก็ว่าไปอย่างเช่นนี่ผมจะซื้อกล่องซื้อประมาณ5กล่องเลยกันนะเรามาดูกันได้อะไรมั่ง โอเคนี่คือของที่ผมได้ก็ได้เสียงมาวงแหวนเป็นไฟฉายแล้วหลายๆอย่างอยู่ไหนเรามาดูไฟฉายใหม่ที่เพิ่งได้สิ วู้สุดยอดเป็นไฟฉายเลยต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรนะก็คือฆาตกรในเกมนี้จะมีทั้งหมด4ตัวนะแล้วก็แต่ละตัวจะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะส่วนที่เหลือเป็น skin นะถ้านอกเหนือจาก4ตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ไมเคิลไมเยอร์ก็เปลี่ยนเป็นตัวละครนี้คือเป็น skin นะ นี่ตัวละครนี้เลยตัวเดียวกันแต่แค่เปลี่ยน skin ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฆาตกรในเกมนะ สิ่งที่ฆาตกรต้องทำก็คือฆ่าให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว Survival ในตอนกลางคืนเหรอ
กี่ทีแล้วมันรู้สึก
น่าจะใช่ เอาตัวรอดในตอนกลางคืนเหมือนแบกิว
หวั่นไหว
ตอนนี้เราอยู่ที่กลางเขาน้ำแข็ง อันหนาวเหน็บ ตอนนี้ โอ้ ใครอยู่ข้างหลังผมเนี่ย นายเป็นใครกัน อ๋อว่าไง เฟอร์รี่ทหารนี่วะเกมนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เพิ่งเล่นแต่ผมเล่นมาจนมีประสบการณ์ พอตัวที่จะสามารถเอาตัวรอดในคืนนี้ได้ อาวุธที่ผมจะเอาไปใช้ต่อกรกับฆาตกรในวันนี้ก็คือกับดักหนูผมจะเอากับดักหนูไปหนีบฆาตกรตอนที่ฆาตกรมันไล่ พร้อมกับไฟฉายเอาเป็น สมาร์ทโฟนแล้วกันแล้วก็ skin ฆาตกรเกมนี้เรามีฆาตกรหลายแบบเลย เรามีทั้ง Murder ไมเคิลไมเยอร์โวตะทุกคนเห็นใช่ไหมว่าตอนนี้ผมมี skin เยอะมาก skin ฆาตกรเนี่ยดูดิมีทั้งอะไรล่ะดาร์คเวเดอร์อะไรหลายตัวอะไรคนเหล็กก็มีพี่รู้ไหมทำไมมี skin เยอะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหง่ายๆเลยพี่ลีเพราะว่าโอมอ่ะใช้ร้าน MARU SHOP ยังไงล่ะร้าน MARU SHOP rate 4.5 มีระบบรับกดผลด้วยแล้วก็กด game pass ด้วยไอ้2 map นี้คือ map Blox Fruits นะแล้วก็มีกดเพจ All Star ด้วยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฆาตกรตัวใหม่ไม่มีแต่ข้างหลังพี่ลีมี Among Us อยู่
ไหนวะ
นั่นอ่ะ
ที่ขาวๆนั่นนะ
หัวล้นๆใส่แว่นอ่ะใช่ Among Us <laughs> เฮ้ยพี่ลีโนบิตะ
น่า ฮะ
เห็นปะ
What the fuck
เนี่ยมันโนบิตะเลยถ้าใส่แว่น
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นนะเอ้ย
ตอนนี้เราเจอ Predator อ่ะ
มีแววว่าเป็นกู มีแววว่าเป็นกูอ่ะ
อ้าวเอา Predator มาเหรอ
ใช่พี่เอา Predator มา นั่นไงกูเป็นฆาตกร
พอดีเลย การเราจะจุก martyr ต้องจุกตรงนี้แหละ
สวัสดีครับ
ออกตัวเหรอพี่ลีโอ้โหไม่อยู่แล้ว
เอาละ
ได้ยินคนออกตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมทุกที่ที่ฆาตกรแม่งเดินไปมันต้องไฟแตกเลยวะ
พี่ลีรู้ไหมว่าโอมี iPhone อ่ะโอจะเอา iPhone วิบขึ้นมาตอนที่พี่ลีเดินมา แล้วก็มีเสียงด้วย
กึ่งกึ่ง One person you see them ฮ่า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 
เฮ้ย อะไรวะเหมือนเห็นคนวิ่งหนีฆาตกร เร็ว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  โอ้มันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้สินะพี่ลีแอบมองพี่ลีอยู่อะโอ้ถ้ามองพี่ลีครบ10วิอะโอจะมีแบบพลังพิเศษวิ่งเร็วได้
Woman down
ไม่มีหรอกพูดเล่น
ขี้โกงอ่ะ
ใครขี้โกง
ขี้โกงมากเลย ไอ้ Predator เนี่ย
พี่ลีมองเห็นโอบออุ้ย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  เอ้ยพี่ลีเป็นไง step ปิดประตูโอไม่ธรรมดาหรอก เฮ้ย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 จุก พี่ลี คนอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เอ้ยเหยียบให้หน่อยเถอะ เออ
Jeez
เฮ้ยเฮ้ยพี่ลีทำไรอ่ะ
Og så er det.
พี่ลี ไม่อยู่
อะไรวะมันไม่มีคนอื่นแล้ววะ
เลย มีแต่เขาอยู่ที่อื่นกัน
ทำไมตัวละครโอมวิ่งเร็วจังเลยกูเจอละ
เอ้ยตอนที่สามทีเอ้ยพี่ลีเอาใครไม่รู้แต่ไม่อยู่แล้วโอ้
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน นี่ไงล่ะ
มันด้วยวันร้องพี่ลี
คิวร้องอ่ะ
เหมือนเด็กโดนแม่ตีตูดอ่ะอย่าเพิ่งมาพี่ลีอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
Nothing
โอ้ยเจอ คนแล้วเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย
in this world
โดนฆาตกรตามมา
ห้องนี้ไม่มี
วางกับดักเรียบร้อยทุกคน กับดักหนูแต่สามารถจับเอเลี่ยนได้
อะไรวะ Predator มันมีปืนที่ไหลไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันยิงไม่ได้อะอะไรวะ
เขาเรียกว่า cosmetic พี่ลี
ไม่ Predator จีนหรือเปล่า
อาจจะเป็นฆาตกรที่คอสเพลย์เป็นเอเลี่ยนก็ได้แต่พี่ลีต้องรีบฆ่าแล้วไม่งั้นเอา6 โมงพอดี
คือแบบกูเป็น Predator เว้ยกูเป็นหนึ่งใน นักล่ากูเป็นหนึ่งในสายพันธุ์เอเลี่ยนนักล่าที่โหดที่สุดในกาแล็กซี่เลยนะเว้ย แค่คนแค่นี้ยังวิ่งตามไม่ทันเลย
คนรอดกี่คนอ่ะโอ้โหแต่ละคนหน้าตาหล่อเหลาทั้งนั้น
ไม่นะ
พี่ดูคนฟ้าดิ
แต่ที่รู้คือ
<laughs> โอปป้า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสียงนะทุกคนเราจะใช้เสียงที่ชื่อว่าโยกันโอเค
ตีนชะมัดเลย
พี่ไปอมป่ะ
ฮะ
ไปอมป่ะ
กูคิดว่ากูคงมีทางเลือกโอม ทำไมโอมวิ่งเร็วจังเลย
เอา perk เล็กแมนมา
รอด้วย
เอาเป็นนินจา เอาว่าจะจุกฆาตกรตรงนี้แหละพี่ลีมาพวกไม้นี้วางแถบแป๊บ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาคนหนึ่งที่เอาจะรอดจากครั้งนี้ โยทีนึง
โอมอยู่ไหน
อยู่ในพุ่มไม้อยู่พุ่มไม้
พี่จะเดินไปรอข้างหน้า
ได้ยินเสียงวะได้ยินเสียงวะ
ได้ยิน
โย
พี่จะเดินไปรอข้างหน้านะ
ฆาตกรมาแล้วฆาตกรมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันยิงโดนโดม
โอ้
เฮ้ยวิ่ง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  ไม่อยู่แล้ว
โอมอยู่ไหน
หนีออกมาแล้วพี่ลี โอ้ยคนตาย2
We got a man down
คนแล้วเว้ย โอ้ใช่เอ้า
ก้อนหินไม่มีอะไรก้อนหิน
พี่ลี ให้วางแถบตรงไหนดีระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้
แกคุยกับก้อนหินอยู่หรือเปล่า พี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
โอ้ยเอาวางงี้แล้วกัน นี่กับดักหนูพี่ลี กล้องอมเทพไหมพี่ลีมันเป็นแบบว่าเหมือนเราเป็นนักข่าวอ่ะทีมคนอวดผีอ่ะ
แกดูที่เราถือสิ
เอาอันเดียวกันมาเหรอ
ใช่
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนโดนยิงนะพี่ลี
เสียง ใช่เสียงปืน
อ๋อ เขาเรียกว่าตายแบบใบแตก
ตายแบบไม้แตก
โอ้ยพี่ลีสวยแล้ว พี่ลีจะหนีไปก่อนก็ได้นะหรือให้ออกไปล่อให้
มาใหม่
มันจะมาทางขวาแน่ๆเอาจริงๆนะ
เราต้องดูก่อนว่ามาจากทางไหน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยขอเปิดยกก่อน
โอม โอมมันมาแล้ววะ
เปิดแล้วเนี่ยเปิดล่อมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ลีพี่ลีหนีทำไมมันหินไม่เหรอ
มาแล้วมาแล้ว ไปเร็ว
หินต้องอยู่กับที่พี่ลี
จำอ้าวแล้วงานนี่
พี่ลีเอาอะไรมาถามก่อน
กล้องถ่ายรูป
ถ่ายเลยนะพี่ลีพี่ลีอยู่ใกล้ๆผมว่าพี่ลีอาจจะไม่รอดอ่ะ
แน่นอนว่ากูหนีไม่รอด
ถือว่าเป็นการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่พี่ลี
แน่นอน
นั่นไงโดนยิงแล้ว
มันยิงก้อนหินได้ด้วยเหรอ
เอาไงต่อดีวะเนี่ย โอ้จะไปไหนต่อ อุ้ยวางแถบแม่งมันใกล้เกินวางแถบแล้วโอ้อาจจะไม่รอดแต่วางแถบแล้ว
ไม่แน่ใจ
องเคยวางแถบประมาณ4อันในแมตช์เดียว แอบตรงเนี้ย อันนี้มีแถบ2อันนะพี่ลีที่วางไว้ตรงเนี้ยอุ้ยมันเปิดแล้ว เอาไงดีพี่ลีรอติดกับดักก่อนไหมแล้วค่อยหนี
เปิดแล้ว โอมต้องเปลี่ยนที่เลยโอมต้องย้ายที่เดี๋ยวย้ายที่เลย
คือตอนเนี้ยมีคนอยู่2คนใช่ไหม ขอให้มันหยิบ
มีคนเดียวเหลือโอมคนเดียว
งั้นขอให้มันเหยียบแถบก่อน
ไม่คือ ถ้าจะวางก็ต้องวางในที่ที่มันไม่ทันสังเกตอะ
ชนะแล้ว
เราชนะ
ว้า โอ้ชนะพี่ลี นี่คือ MVP ของแมตช์นี้นั่นคือผมนี่เอง อ้าวพี่ลี
เฮ้ย ใครวะ
โอมเองฆาตกรตรงนี้ไฟไม่แตกด้วยรู้เปล่าใช่ไฟไม่แตกแล้วปิดเสียงหายใจคือพี่ลีไม่รู้แน่ห้ามเดินมา
วาง เฮ้ยฆาตกร เฮ้ยด่านนี้สวยอะพี่จำด่านนี้ได้
ฉันจะฆ่าทุกคนให้หมดเลย เดี๋ยวขอหนึ่งนะต้องเปิดประเด็นก่อน
อันตรายเลย
I'm coming for you. พี่ลีไม่ได้ยินเสียงหลอกเลยว่าไงน้องๆทำอะไรกันอยู่ แตก นี่จ้วงไปหนึ่งที
โอ้
สองทีร้องเลย อีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมา วิ่งไม่ทันหรอกไอ้หนูแตกสอง I'm coming for you นี่เป็นผู้หญิงซะเปล่าแต่ร้องเสียงผู้ชาย
อาจจะลืมเปลี่ยนเสียงก็ได้ใครจะไปรู้
มันต้องใส่ใจเล่นเกมเนี่ยเฮ้ยเอ็งอาจจะนึกว่าเอ็งหนีพ้นนะ
ทำไม
แต่เอ็งคิดผิดแล้วไอ้โล้น
They're coming to get me!
ไม่ต้องมาคำเป็นเก็ตวีเลยนี่ตายซะ หัวโล้นค่ะไล่พี่รู้จักเปล่า <laughs> ดูมันร้องไปเลย
ทำไมกูได้ยินเสียงเดินวะ
วางแถบด้วย ผมจะเหยียบแถบแล้ววิ่งไปฆ่ามันง่ายสุดแล้ว
เหลือ3 คนหรือเปล่าคนที่ออนไลน์อยู่กับคนข้างๆพี่อีกหนึ่งคน
โอเคมันหนีไม่พ้นแล้วตอนเนี้ยเปิด skill แล้วจะจุ๊บปิดประตูงั้นเหรอ เฮ้ยนี่มันรัดแล้วนี่มันรัดแล้วมันจะตายแล้วพี่ลีแค่นิดเดียวตามมันทันแล้วนี่ไงหนึ่งทีเข้าหลังแล้วก็ ครั้งที่สองนี่ แล้วก็ขอดูหน่อยว่ามันอยู่ไหนกัน
ชิบหาย
อ๋อเจอแล้วมีคนอยู่ในตู้หนึ่งคนพี่ลีจะไม่ตายแต่ยังไงคนในตู้ต้องตายแน่ๆ
แน่นอน
คนไทยวิ่งถ่ายรูปกันด้วยคนไทยรักการถ่ายรูปถ่ายไปแล้วก็ เดทไป ตายซะพี่ลีเหลือพี่ลีคนท้ายแล้วยังไงก็ปล่อยมันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนเดินสะดุดแล้วมันจะเดือดร้อน
อ้าว6 โมงพอดีเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่กู
Finish job เร็วเรามาเสร็จงานนี้ก็ดีกว่าวะเอายิงไม่ได้แล้วด้วยเพราะเผลอยิงไปแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะมันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ในเกมหมดแล้วเพราะว่าผมใช้ได้เสียงตาย Monster Kill คนนี้จะเพิ่งเข้าเกมมา เล่นอีกแมตช์นึงดีกว่าพี่ลี
อิงแมนติดใจอะไรเกมนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไปพี่ลี เฮ้ยพี่ลีว่าคนนี้มันเอา perk เล็กแมนมาเหมือนกัน งั้นเอางี้โอ้ประตูหลังเลี้ยวซ้ายท่านมา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นะ
ไฟแตกตีนไหม
โอ้ มาวะ โอ้เพื่อน เพราะมันจะไอ้นี่มันจะล่อให้มาติดในบ้าน
อ๋อมันจะขังเหรอ
ใช่มันจะขัง
พี่ลีแต่พี่ลีระวังโดนขังกับมันนะ
มาข้างหน้าข้างหลังครับผม
มันมาแล้วหลัง ดูอยู่เฮ้ยหลัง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 เอ๊ะ หลังหลังเพื่อนล็อกแล้ว
อ๋อที่ เพื่อนมาล็อกได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ล็อกไปได้พี่ลีไปไปไปเพื่อนตายโอเคพี่ลีตรงเนี้ยมีทางแยกหลายทางถ้ามันตามเรามาเราจะแยกไปอีกทางหนึ่งโอเคเฮ้ยไปอยู่นู่นมานี้ป่ะ
ก็ดี มันทำให้เซิร์ฟเวอร์มัน
เฮ้ยพี่ลีเจอคน
นะ มึงมาทำอะไรในนี้เนี่ย
คนในดิสด้วยนะถืออะไรมาพี่ลีดูหน่อยเขาถืออะไรมา
คนใน
ล็อกกุญแจแต่ได้ช่างล็อกกุญแจเพิ่มไปคนนึงแล้วพี่ลี
แต่มันอยู่ในที่ที่ไม่มีประตูสิ
ไอ้นี่ไงพี่ลีคิดดูดีๆถ้าฆาตกรมามันจะไล่คนที่วิ่งช้าก่อน
แถวนี้ไม่มีไฟเฮ้ย
นี่เฮ้ย
ออม
มีคนวิ่งช้าในเต็นท์เนี่ยพี่ลี เฮ้ยเดี๋ยวจะพี่ลียิงก่อนดิ เฮ้ยพี่ลีไม่เห็นมันไม่เห็นมันเอาคนในเต็นท์มันเอาคนในเต็นท์
เฮ้ยคนนี้ต้อง เอื้อ
มีช่างล็อกประตูช่างล็อกประตูไปล็อกให้อ่ะ เปิดไฟแล้วไม่กลัวแล้ว โย อ้าวเอ้ยไม่ทันน่ะอ่ะยิงเล่นไหมยิงเล่น
เอ้า อืม
ยิง ฆาตกรมันจับเราไม่ได้พี่ลีทั้งที่เรามีปืนไม่ได้ยิงทั้งนัดเลยสำหรับแบบนี้ใครอยากเล่นก็ไปเล่นได้อยู่ใต้คลิปโอเคไปแล้วครับมุ้ย